กราบสวัสดีผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านค่ะวันนี้พบกันนะคะกับเมเนตรนภาแบ่งปันผ้าแท้ผ้าใหม่ยอดนิยมนะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะที่เมย์ให้ด้านล่างเลยนะคะตามนี้เลยนะคะ สำหรับเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตที่ เมย์ให้ทุกคนดูแต่รายการเนื้อล่างรายการลังลุ้นมาแล้วใช่ไหมคะแต่ยังไม่เคยเปิดเลยนะเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินรายการที่3ค่ะเนื้อเงินรายการที่3สร้างแค่18เหรียญ สร้าง18เหรียญแต่จะแยกเป็นเนื้อเงินคุยพื้นลงยาแดงนะคะแล้วก็เนื้อเงินคุยพื้นลงยาน้ำเงินจะแยกเป็นอย่างละ9เหรียญ วันนี้มาให้ดูค่ะ เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะทางโรงงานเพิ่งถ่ายมาให้เลยนะคะนี่เลยนะคะเป็นรายการเนื้อเงินนะคะเนื้อเงิน ลงยาคุยพื้นลงยาแดงนะคะสวยมากทุกคน เห็นพอเห็นเหรียญออกมาแล้วแบบสวยอย่างที่เรารอคอยนี่คือแบบรู้สึกหายเหนื่อยไปครึ่งหนึ่งนะคะและตอนนี้ยอดจองนะคะเนื้อเงินคุยพื้นนะคะ ยอดจองจะเหลือแค่ตอนนี้จะเหลือแค่11เหรียญเท่านั้นแล้ววันนี้เมย์เปิดจองนะคะให้ศูนย์จอง เริ่มแล้วสู่จองวันนี้นะคะถ้าใครเห็นคลิปในวันนี้นะถ้าใครเห็นคลิปในช่อง YouTube วันนี้รีบเลยนะเนื้อเงิน รายการที่3เราเหลือแค่11เหรียญเท่านั้น สวยมากนี่ค่ะเนื้อเงินนะคะคุยพื้นลงยาแดงและต่อมานะองค์นี้นะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นคุยพื้นลงยาน้ำเงินนะคะแต่ต้องติดตามมีดีๆ นะคะต้องติดตามดีๆแค่ลงยาแดงก็ยังสวยขนาดนี้แล้วทุกคนดูนะคะสวยมากเข้มขลังเหมือนหลวงปู่มากๆนะคะเข้มขลังสุดๆรู้สึกแบบ ใจฟูมากเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยรูปนี้นะคะ รูปนี้มีเอามาจากวัดนะมีเอามาจากวัดแล้วแบบสวยมากแบบเข้มขลังมากเอาตรงๆเหมือนหลวงปู่มากๆรูปนี้นะคะทรงพลังทรงเข้มขลังมากๆเนี่ยค่ะ มีความเข้มขลังมากๆหลวงปู่นะแต่ละคลิปแต่ละรอบที่เมย์บอกเสมอนะคะหลวงปู่สมศรีนะคะท่านเป็นลูกศิษย์นะคะท่านเป็นศิษย์ ของหลวงปู่ทองมาถาวโรและยังดำรงธาตุขันอยู่ณปัจจุบันนี้และที่สำคัญหลวงปู่นะคะในสมัยก่อนนะคะหลวงปู่ท่านเดินธุดงค์ตามหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะหลายวิชาที่ท่านสำเร็จ นะคะ ที่สำเร็จได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะในขณะเดินธุดงค์อันนี้พูดได้เลยนะคะเพราะว่าหลายวิชาจริงๆและที่สำคัญเลยในเหรียญรุ่นนี้นะคะเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีด้านหลังนะคะเป็นยันเรียกเงิน เป็นยันที่หลวงปู่นิมิตเห็นด้วยตัวท่านเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิชานะคะที่ท่านสำเร็จด้วยตัวท่านเอง คือเมย์พยายาม หาว่ายันนี้เป็นยันอะไรนะคะ แต่หลวงพ่อฉลาดท่านก็อึ้งว่าเมย์ได้ยันนี้มา โดยยันนี้นะคะ เป็นยันกินนารี ท่านบอกว่าหลวงพ่อฉลาดนะคะ ท่านบอกว่าเป็นยันกินนารี ไม่เคยเห็นมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทองมาเอาออกเหรียญของหลวงปู่เอาไว้หลังเหรียญของหลวงปู่นะคะ ยันกินนารีนี้เป็นยันที่ครอบคลุมเป็นยันที่ครบจักรวาล ซึ่งเมย์เคยถามหลวงปู่สมศรีว่ายันนี้เป็นยันอะไร หลวงปู่ก็บอกได้แค่ว่าเป็นยันเรียกเงินนะคะ เพราะว่าตัวหลวงปู่เองบอกได้ไม่หมดนะคะ หลวงปู่บอกว่าจะไม่ขลัง แต่อันนี้เมย์เคยให้หลวงพ่อฉลาดดูตั้งแต่เมย์ออกแบบ ไม่ใช่เมย์ออกแบบนะคะ เมย์ให้โรงงานนะคะ เอาตัวอย่างด้านหลังมาให้ดูนะคะ หลวงพ่อก็บอกว่ายันนี้ไม่เห็นมานานแล้ว เมย์ถึงบอกว่า เอาไว้เถอะค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดามากๆนะคะ พิเศษสุดๆ และมากเหนือไปกว่านั้นเมย์พยายามมากเลยนะ พยายามที่จะหาความหมายข้างหลังยันว่าแต่ละยันมีความหมายอะไรนะคะ ตรงข้างหลังนะคะ ดีหมดเลยนะ ข้างหลังดีหมดเลย เมย์ไปหามาข้างหลังนะคะ มีแบบว่าข้างหลังหันหน้าหันหลังกลับกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องความปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งคือเป็นยันเรียกทรัพย์เรียกเงินโดยตรงนะคะ นี่แหละคือหลวงปู่ให้เรามาสุดๆแล้ว เพราะว่า ยันตัวนี้นะคะ หลวงปู่ท่านนิมิตเห็นเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะคะ แต่ว่าพี่พงษ์ท่านเพิ่ง ท่านออกแบบไว้นานแล้ว ออกแบบไว้ตั้งแต่ ได้ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เคยให้ใครดูนะคะ ให้เมย์ดู วันแรกที่เมย์ไปกราบปู่ ท่านเป็นคนเอามาให้เมย์ดูนะคะ เมย์ถึงบอกว่าวันแรกเมย์ยังไม่ตัดสินใจที่จะเป็นผู้สร้างนะคะ เป็นผู้ลงมือทำ แต่ว่าจะขึ้นรถมาแล้ว สตาร์ทรถแล้วนะคะ แล้วท่านก็รีบวิ่งมาที่รถอีกบอกว่าหลวงปู่บอกว่าอยากให้เราเอาแบบอย่างเหรียญกลับมาด้วย เมย์ถึงบอกว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แม้แต่กระทั่งการได้ไปกราบปู่วันแรก แม้แต่การได้ไปตกลงว่าจะช่วยหลวงปู่นะคะ สร้างวิหาร ในการสร้างวิหารครั้งนี้เมย์จะช่วยหลวงปู่ คือความหมายเมย์คือได้ให้ทุกคนได้รู้จักหลวงปู่มากขึ้นนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักหลวงปู่ว่าหลวงปู่เป็นใครนะคะ แต่นี่แหละการที่เราได้มาเป็นผู้สร้างเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนา นี่แหละค่ะ จะได้ทำให้หลวงปู่นะคะ มีคนรู้จักมากขึ้น การเป็นสะพานบุญโดยตรงคือเรื่องนี้เลยนะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงมากๆ ไม่รู้หรอกว่า แต่ละท่านแต่ละคนนะคะจะช่วยร่วมบุญกันได้เท่าไหร่ แต่เมย์เชื่อนะคะว่าทุกคนมาร่วมบุญกันช่วยด้วยแรงศรัทธานะคะ และเห็นหลวงปู่ยิ่งเห็นหลวงปู่แล้วหลวงปู่ท่านอยู่แบบสมถะเรียบง่าย อยู่แบบไม่ยึดติดนะคะ หลวงปู่สอนเสมอนะคะ สิ่งเดียวเลยคือ ยึดมั่นในศีลในธรรมนะคะ อยู่ในศีลในธรรม เพราะสุดท้ายแล้ว หลังจากที่เราไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว มีสิ่งเดียวที่จะอยู่กับเราคือคุณงามความดี อันนี้เมย์ก็เชื่อมาเสมอว่า การที่เมย์ได้ทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เมย์เชื่อว่าบุญนั้นจะส่งมาถึงเมย์แต่ละครั้งแต่ละครั้ง อันนี้เชื่อมากๆ เมื่อก่อนก็มีแต่ตะเวนเดิน ขับรถไปทำบุญธรรมดา ไม่เคยแบบว่าออกมาเป็นผู้สร้างโดยตรงจริงๆ ครั้งนี้เป็นบุญใหญ่ของเมย์มากๆเลยนะคะ และเป็นบุญใหญ่กับทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้ เรานะคะจะร่วมเป็นผู้สร้างไปด้วยกัน เมย์ย้ำเสมอไม่ว่าทุกคนนะคะจะเอามาพีมวลสารนะคะ เอาวัตถุมงคลมาพีมวลสาร ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ให้เมย์แต่ละรอบแต่ละครั้งทุกครั้งที่ดูคลิป และการได้มาบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่นั่นแหละค่ะ เราก็ได้เป็นสะพานบุญได้เป็นผู้สร้างร่วมกันกับเมย์ร่วมกันกับหลวงปู่สมศรีนะคะ ท่านเป็นอีกหนึ่งเกจินะคะ ที่กราบไหว้ได้โดยสนิทใจนะคะ เมย์ถึงบอกว่าทุกเรื่องราวที่เมย์เอาออกมาเผยแผ่ เอาออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง ไม่จำเป็นต้องเชื่อเมย์ 100% แต่ว่าลองเอาคลิปนี้ไปนะคะ แล้วไปเดินทางไปกราบหลวงปู่ด้วยตัวเองได้ หลวงปู่อยู่ที่วัดป่าศรีสว่างธรรม ตำบลโพนงามนะคะ ตำบลโพนงาม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หลวงปู่ท่านยังอยู่นะคะ เราสามารถไปถามหลวงปู่ได้ว่าสิ่งที่น้องเมย์พูดมาเป็นความจริงไหมนะคะ สามารถไปได้ และในรายการที่เมย์บอกว่าเมย์ย้ำเสมอเมย์อยากให้ทุกคนที่อยู่ในช่อง YouTube ของเมย์นะคะ คนที่ติดตามเมย์มาตลอดมาเสมอ ได้เป็นแรงศรัทธาแรงหนึ่งที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างวัดที่ยังไม่เจริญ วัดที่อยู่ป่าจริงๆนะคะ วัดที่เป็นสังกะสีเก่าๆนะคะ ไม้เก่าๆวัดนี้แหละนะคะ ที่เมย์อยากร่วมสร้างบุญไปด้วยกันนะคะ และได้บูรณะองค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโร ซึ่งไม่มีใครที่จะเคยคิดบูรณะเลยนะคะ เมย์อยากเป็นหนึ่งแรงบุญจริงๆนะคะ ในการร่วมบูรณะ และมากเหนือไปกว่านั้นนะคะ รายการเนื้อบน เนื้อบนๆนะคะยังมีให้จองได้นะคะยังมีให้จองได้นะคะ สามารถจองได้และก็เนื้อบนๆยังมีอยู่นะคะโดยเฉพาะรายการที่2นี้เหลือ4เหรียญใช่ไหมคะรายการที่2รายการที่3นะคะเหลือ11เหรียญนะคะและรายการที่4 5 6 4 5 6 7ก็ยังมีอยู่นะคะ4 5 6 7ยังมีให้จองนะคะ4 5 6 7 8รายการที่3 3 2 3 4 5 6 7 8 9ยังมีให้จองนะคะยังมีให้จองเมย์จะเปิดให้ในช่อง YouTube เรื่อยๆแล้วกันตอนแรกว่าจะเปิดแค่รอบแรกแต่ว่ามีคนเข้ามาใหม่เรื่อยๆเมย์ก็จะเปิดให้เรื่อยๆนะคะและรายการที่7ที่8นะคะออกเยอะมากรายการที่7ที่8ก็ออกเยอะไม่แพ้รายการที่4ที่5นะรายการ7 8โดยเฉพาะรายการที่7เป็นเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะคะเหล็กเปียกพระธาตุพนม นะคะเป็นยอดพระธาตุพนมองค์เดิมที่ล้มไปนะคะเป็นเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมองค์เดิมที่ล้มไปเหล็กเปียกนี้มีอายุ หลายร้อยปีเป็นพันปีได้นะคะแล้วมากเหนือไปกว่านั้นนะคะพระอาจารย์นะคะหลวงพ่อชรัตเมตตามอบมวลสารเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมให้เป็นหนึ่งในมวลสารนี้ด้วยนะคะ ในราคาจอง599ทุกคนนะคะและ รายการที่8รายการที่8เป็นหล่อเหล็กน้ำพีเหล็กน้ำพีนี่คือพุทธคุณไม่ต่างกันเลยกับเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม และ ความเข้มขลังนะคะมีอยู่ในทุกอนูอยู่แล้วสำหรับเหล็กน้ำพีนะคะราคาจอง799นะคะและรายการจัดสร้างแค่39เหรียญ39เหรียญคนจองมาเยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าก็เหลือก็ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่เพราะว่า วันนี้เมย์จะเปิดให้ศูนย์จองนะคะเมย์จะเปิดให้ศูนย์จองวันแรกได้เปิดพร้อมกันทั่วประเทศนะคะโดยเมย์เปิดออกมาก่อนนะ มีเหล็กน้ำพีเหล็กน้ำพีก็ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่เพราะว่าเหล็กน้ำพีเพิ่งมาทีหลังคนก็เลยยังไม่รู้ว่ามีเหล็กน้ำพีนะคะเพราะว่าเพิ่งมาทีหลังนะคะพอดีมีคน พี่นะคะพี่ทีมงานทาง RBS โรงงาน RBS พี่เขาพิมพ์มวลสารให้นะคะในรายการเหล็กน้ำพีมาให้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ และรายการที่9นะรายการที่9นะคะเป็นลังลุ้น1ลังนะคะรับพระ50องค์1ลังรับพระ50องค์ค่ะรับพระ50องค์คือ ปกติราคาจอง 9,999 บาทนะคะแต่ถ้าทุกคนจองใน คลิปนี้นะคะจองใน ช่อง YouTube ของเมย์จะได้ไปในราคา 9,000 บาทรวมค่าจัดส่งนะ 9,000 บาทรวมค่าจัดส่งและถ้าใครแบบว่าสำหรับใครที่อยากเอาไปแจกลูกน้องอยากไปแจกลูกหลานนะคะก็สามารถยกลังไปได้คุ้มมาก50ลุ้นนะคะและ ถ้าใครนะคะที่กำลังไม่พอนะคะแต่ว่าอยากร่วมบุญไปกับหลวงปู่อยากร่วมบุญไปกับน้องเมย์นะคะ ในการสร้างวัด สร้างวิหารนะคะ ในการสร้างวิหารไปร่วมกับหลวงปู่นะคะ ก็เอาในราคา1ลุ้น1ลุ้นราคา219 บาทนะ1ลุ้น219 บาทค่ะนะคะ219 บาท นะคะ จะรับ10ลุ้นก็ได้หรือจะรับ5ลุ้น2ลุ้น1ลุ้น3ลุ้นได้หมดเลยในราคา219 บาทค่าส่งนะคะ ทุกรายการเลยค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะค่าส่งเหมาเหมา50 บาท และทุกคนจะได้ไปในราคาจอง เมย์ไม่รู้หรอกว่า ในอนาคตจะเป็นเช่นไร แต่รู้ว่าเมย์ได้ทุกอย่างเมย์ได้ทำเต็มที่เมย์ได้เผยแผ่บารมีหลวงปู่เต็มที่ และมวลสารนะคะที่เมย์ใส่ไปนั้นเต็มที่สุดเข้มขัง นะคะ เมย์จะให้ดูในรายการมวลสารอีกรอบนะคะ ในรายการมวลสารอีกรอบอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้หลวงปู่สมศรีนะครับ เหรียญเสมา ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นมวลสารลงแล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ระฆังหลอมไปแล้วนะครับ ไปเลย แล้วก็แผ่น ตะกรุดแผ่นจานต่างๆอันนี้มาทั้งนั่นเลยนะนี่ ครับผมไปเลย แล้วก็อันนี้เป็น เหล็กเปียก พระธาตุพนมนะครับจากพระอาจารย์ไก่ ระวังร้อนนะ เฮ้ยแต่ของดีไม่ร้อนหรอก แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยม้วนไปแป๊บนึงก่อนก็ได้ หยิบไป เรียบร้อยครับอันนี้หลวงปู่สมศรีนะครับลงเตาหลอมแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
มวลสารสุดเข้มขังสุดๆนะคะ พลังแบบว่าเมย์ใส่ไปจากหัวใจของเมย์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมวลสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายการเนื้อนะคะ เมย์ใส่ไปให้เต็มที่นะคะ ใครที่จองทันคือทันนะ ไม่ว่าจะทุกรายการ ไม่ว่าจะเนื้อบนหรือรายการลุ้นนะคะ จองให้ทันนะคะ ในวันนี้จองให้ทันบอกเลยนะคะ สุดๆของความ เต็มที่ในเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตค่ะ มากเหนือไปกว่านั้นนะคะ ในวาระการปลุกเสกวาระแรกนะคะ วันที่วาระแรกนะ เดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะเมย์บอกแต่วาระสุดท้ายคือวันที่5 มกราคม 2569 เพราะว่าจะเป็นพระของขวัญปีใหม่นะคะปลุกเสกวาระสุดท้ายวันที่ 5 มกราคมนะคะ วาระ ของขวัญพระของขวัญปี 2569 ค่ะนะคะ ทุกคนจะได้ไปในวันที่ 5 มกราคมหลังวันที่ 5 นะคะ พระออกนะคะ พิธีสุดเข้มขลังบอกได้แค่นี้นะคะ และเมย์จะเอาถ้าไม่สะดวกจองกับเมย์ไปจองที่วัดได้นะคะ เพราะว่าวันเสาร์ไม่เกินวันอาทิตย์นี้เมย์จะเดินทางนะคะ เอาป้ายเอา เอกสารไปไว้ให้ที่วัดนะคะ ในราคาจองนะคะ ทุกคนสามารถไปจองที่วัดได้ไปกราบปู่แล้วก็ไปจองที่วัดได้เลยนะคะ อันนี้คือไม่ว่ากันจะจองที่ไหนจองได้หมด ถือว่าได้ร่วมทำบุญด้วยกันทุกรายการนะคะ ไม่ว่าจะจองกับเมย์หรือจองกับศูนย์จองหรือจองที่วัดได้หมดเลยได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ เพราะว่าเงินนี้ก็จะได้ทำบุญกับหลวงปู่ด้วยนะคะ หลายครั้งหลายรอบที่เมย์เอาเรื่องเล่าประสบการณ์นะคะ ของหลวงปู่มาเล่าให้ฟัง แต่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะหนึ่งประสบการณ์จากลูกศิษย์นะคะ
อ่า
ค่ะ ก็ประสบการณ์อยู่วัดนี่เนาะจ้าเนาะ นางฟ้างก็เป็นคนบ้านนี่แหละจ้าชาวบ้านนี่แหละค่ะ
ชื่อหยัง
ชื่อฟางค่ะ
ครับ
ประสบการณ์ก็คือ รถคันใดก็มาเจิมกับปู่แหมค่ะก็เลย
ครับ
นับถือปู่มาตลอด
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องที่
ปาฏิหาริย์
ประสบการณ์ปาฏิหาริย์บ่คิดว่าปู่แล้วสิเอาคนเปิดปากได้ไหมคะ
ครับ
หมู่นี่แหละจ้าอยู่กรุงเทพอันนี้ สนิทกันแล้วก็เว้า ปกติอยู่กรุงเทพแต่ตาที่นี่เป็นช่วงโควิดก็เลยได้มาอยู่บ้านหมู่พัน เอารับสิประการของปู่มีหมอธรรมแม่จ้า
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาของดีไปทิ้งลงน้ำคำเพิ่นก็เลยปากบ่ได้
อืม
คนก็คิดว่าเพิ่นเป็นบ้า
อ่า
หมู่นั่นไหมคะแม่เพิ่นก็เลยรับมาปัวอยู่บ้านเฮา
อืม
พอดีช่วงนั้นเฮาอยู่บ้านพอดี
ครับ
บัดนี้ ก็เลยส่งรูปไปให้พระอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่เฮานับถือแม่จ้าว่า หมู่หนูนี่อยู่กรุงเทพเว้าไปแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเป็นหยังแล้วเว้า
อ่า
หนูก็บอกว่าเอ้ากูเสียนี่มึงเด้กูคบมาแต่โดนมึงคือว่าเว้า เราก็บอกเอาปากกามา
อืม
อยากเว้าอยู่มันจุกอยู่ในหน้าเอิกพะนะ
อืม
บัดนี้ก็เลยส่งรูปกับวันเดือนปีเกิดไปให้พระอาจารย์อีกองค์หนึ่ง เพิ่นบอกว่าแล้วเอาอีหยังหมูไปถิ่มรูดปากซีบไว้ว่าซั่น ไอ้ไปรดน้ำมนต์พะนะจ้า
ครับ
รดน้ำมนต์ไอ้วัดใดเพิ่นก็บ่รับ ก็เลยโทรมาหาปู่ปู่บอกว่าปู่มิงยืนถ่าเพิ่นอยู่มาเลยพามันมาเลยปู่วาจั่งซี้ ปู่เลยมารดน้ำมนต์ตอนนั้นมีกุฏิเก่าอยู่นั่นจ้ะผมบ่ทันได้สร้าง
ครับ
บัดนี้ก็เลยพาเรามาแม่เรากับน้องอีกผู้หนึ่งนั่งรถนี่ล่ะมาป้ายแดงมา
ครับ
ปตาที่นี่ปู่ก็เฮ็ดขันน้ำมนต์ให้ แล้วก็ หดน้ำมนต์ใส่หัวเพิ่นน่ะแหมค่ะ ปู่ว่าตีหลังมันสามเทื่อเดี๋ยวมันสิเว้า ก็บ่เชื่อดอกจ้าว่ามันสิแม่นเรื่องจริง
อืม ครับ
ตีหลังโง่เดียว แบบว่าเราเว้าออกมาแม่เราไห้เลยค่ะนางข้างๆเนี่ย
อื ม
ช่วงหน้าฝนพอดีค่ะ
เว้าบ่ได้โดนปานใด
หน้านี่เนาะ
เว้าบ่ได้เดือนครึ่ง แม่เราจนว่าเราเป็นบ้า บัดนี้วัดใดวัดบ้านนาเลี้ยงก็บ่รับวัดใดก็บ่รับเนาะค่ะช่วงโควิดเพิ่นบ่รับบัดนี้ปู่เพิ่นเจิมรถให้ใหม่ๆก็เลยคิดว่าปู่ นับถือปู่อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยปู่สิเฮ็ดได้ก็เลยพาเรามานี่
อืม
ก็เลยแบบว่ายังสั่นอยู่ค่ะที่เว้านี่แบบ
อืม
ทึ่งอ่ะแบบแม่เราก็คิดว่า
อืม
ลูกเราเป็นบ้าเว้าบ่ได้แล้วแม่ค่ะ บัดนี้น้ำตาเราก็ไหลออกมา แม่น
ปาฏิหาริย์ที่บ่น่าเชื่อเนาะ
ปาฏิหาริย์ปู่บอกให้ตบหลังมันสามเทื่อ เว้าออกมาได้แม่เราก็เลยไห้เลย
เออนี่ แบบนี้คันบ่เจอกับตัวก็
แม่นก็จะบ่เชื่อแม่นเพราะว่าหมู่เว้ากันอยู่กรุงเทพก็เว้าแจ๊ะๆนั่งกินโค้กกินหยังกันจังซี่แหมค่ะเนาะ
บ่เชื่อยากเนาะ เออ บ่เชื่อว่าเป็นจั่งซี้เนาะ
แม่น เราไปรับเราเป็นนักมวยเราไปรับของดีกับปู่อีกคนนึงแล้วก็เราปฏิบัติบ่ได้เราเอาไปทิ้งน้ำคำ
ก็เลยเอาไปทิ้งน้ำ อืม
เพิ่นก็เลยคล้ายๆปิดซิปปากเพิ่นไว้บ่ให้เว้า
เออ
แหมค่ะ ก็เลยไปหดน้ำมนต์มาหดน้ำมนต์กับปู่
อืมโหต้องมนต์หลวงปู่แล้วก็ทุบหลังสามเที่ย
ค่ะ แม่น
เว้าได้เลยบัดนี้
แม่นจ้ะ
อ๋อสาธุครับปู่
ค่ะ ก็นับถือปู่ตลอดเอารถมาเจิมกับปู่หลายคันอยู่ค่ะ
ครับ
กับพี่สาวอีหยังก็มาเจิมแต่กับปู่ก็แคล้วคลาด
ครับ
ขี่รถอันยางระเบิดกะ อยู่ซื่อกับปูนนะคะอันเอาอันหลวงปู่ทองมาให้เจิมมาให้บักดี บัดนี้ก็วิญญาณลอยแล้วล่ะจ้าบัดนี้มีอย่างบ่หากวางรถออกมารถยางแตกเฮาบ่รู้แหมค่ะมันเบิดอายุแล้ว
เออ
เอาขับไปแล้วบัดนี้มันยางแตกอยู่ช่วงโน้นผีปลาหลอกนี่ไหมคะ
ครับ
นั่นล่ะก็จะมีบารมีปู่อีกนั่นล่ะค่ะเพราะว่าเจ้าของอ่ะรู้สึกหลายๆอย่างที่มันอันตรายแต่มันก็ซอยเหลืออยู่ในที่ปู่เจิมรถให้ไหมคะ
อืม อืม แม่นครับ แม่น ปกติใช้วัตถุมงคลปู่บ่ครับ
ใช่ค่ะของปู่หลายโพด
มีทุกรุ่นเลยแม่นบ่ครับ
ก็มีทุกรุ่นก็ทั้งปู่เป็นผู้เจิมรถให้พร้อม ก็มีหลวงปู่ทองมาที่ปู่แล้วเพิ่น
ครับครับเป็นครูบาอาจารย์เนาะ
ให้แม่จ้าเอาไปตั้ง แม่นค่ะเราไปตั้งอยู่หน้ารถให้
ครับ
ก็มีของปู่ล่ะค่ะ
อืม
ปู่ใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
ดีครับพี่ ขอบคุณหลายๆบารมีหลวงปู่
เบิดเลยเนาะ
แม่นบารมีหลวงปู่
ครับ ครับ
ตอนบารมีก็มีอัน หลายๆอย่างนะคะที่เห็นอยู่
อืม
ค่ะดูแล
คือคนในพื้นที่ก็สิรู้จักดีเนาะครับ
แม่นค่ะปู่แล้วก็มีลูกแก้วอย่างออกมาจากมือ
อืม อืม
แม่น
ท่านนี้นะคะก็อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะคะ อยู่รอบๆวัดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งประสบการณ์ ถ้าไม่เจอกับตัว ก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่นะคะ ท่านเก่งเข้มขลังขนาดนี้นะคะ เมย์ถึงอยากบอกว่านี่เลยค่ะ ช้างเผือกในป่าลึกจริงๆนะคะ ที่เราจะไม่รู้จักแค่วงการเล็กๆนะคะ ทุกคนจะได้รู้จักอีกหนึ่งเกจิหลวงปู่สมศรีสุจิตโตองค์นี้แหละค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากทุกคนฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามร่วมบุญไปกับเมย์นะคะ1ไลค์1แชร์นะคะ1คอมเมนต์ถือว่าเราได้เป็นสะพานบุญร่วมกัน ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ผู้มากด้วยบารมีทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ
ของของฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชา จะหมุนโชคหมุนลาภทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจน ประกอบสัมมาอาชีพใดก็รุ่งเรือง เจริญลาภยศสรรเสริญ จะมีชื่อเสียงหอมขจรขจาย ขอให้เป็นคนดี คิดดีทำดี ละเว้นความชั่ว คุณพระจะรักษา เทวดาจะคุ้มครอง แม้นว่าฉันจะตายไป ของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายๆเท่า น้ำลายไอปากลมปราณที่ประจุลงไป ด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งบ่เป็นสอง ครบเครื่องเป็นองค์พระ ดีทั้งนอกดีทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดิน ให้เลื่องชื่อลือนาม ลือเลื่องถึงเมืองแมน